แต่จินก็ไม่เหลือให้กูเลยค่ะ
เดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่นะ ได้ไหม
ไม่เป็นไร
พี่ฟุกเข้าไปพี่โต
ได้เลย โอเค
ทำอะไรอีกแล้ว
ไม่มีอะไร
มาเจอมาเจออีกแล้ว
เปล่าค่ะ
ได้ด้วย
ไปนะ
ไปเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ลาไปแล้วเหรอฮะ
เริ่มแล้ว
เขาเห็นหมดแล้วหนูมาเจอมาเจออะไรไปอ่ะ
เพิ่งเริ่มเนาะ ครับ
โอเคครับวันดีวิทยาเดินทางมาถึง Final EP แล้ว แต่ละคนเป็นไงบ้างแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันสำหรับ
ครับผมก็ขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผมเกรซพลครับรับบทยอยักษ์ครับ
เอาตบมือด้วยเอาเหรอ
ต้องตบมือด้วยเหรอ
เอาเหรอ
ไม่ต้อง
ครับก็อินสารินนะครับรับบทเป็นคุณหมอวันดีครับ
ใครต่อดี
โตครับรับบทเป็นโอเย่ครับ
พี่โอเยะ
สวัสดีครับฟลุ๊กครับรับบทเป็นเชอร์ครับ ทุกคน
จบเอ้ยจบ
พี่ปอยพี่ปอยพี่ปอย น้องพลอยก็ได้อ่ะน้องพลอย
ก่อนเลย
สวัสดีค่ะพลอยพัดค่ะ รับบทเป็นแต้มรักค่ะ
น่ารักอ่ะ
บอสสุภกรครับรับบทเป็นหมอเต๋อครับ
ครับผมเดฟครับรับบทเป็นหมอปลาเก๋าครับ
เย้
ความรู้สึกของทุกคนจากความสำเร็จของวันดีวิทยาเป็นไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นเหมือนกันที่วันนี้เดินทางมาถึง episode สุดท้ายครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่เรื่องนี้จริงๆแล้วได้แบบว่าแฟนคลับกลุ่มต่างประเทศเยอะมากเยอะแบบเยอะเยอะด้วยที่เราสองคนไม่ชิน
ใช่เพราะว่าอย่างล่าสุดเราก็ได้สัมภาษณ์กับแฟนๆทางฝั่งลาตินอเมริกาอะไรเงี้ยครับว่าโอ้โหมันไปไกลเหมือนกันนะอะไรเงี้ยก็ไม่คาดคิดว่าจะไปได้ถึงตรงนั้นเหมือนกันครับ
กับงานวันนี้บัตรก็โซเอาเหมือนกัน
ใช่เอาภายใน2ชั่วโมงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ที่ยอมมาดูหนังกับเรา <laughs> ยอมมาดู Final EP กับพวกเรานะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
พูดถึง Final EP แล้ว EP นี้มีความพิเศษอะไรขนาดไหน
พิเศษยังไงเหรอครับผมรู้สึกว่ามันเป็น EP ที่รวมทุกความอบอุ่นรวมทุกความสุขมาอยู่ใน EP นี้หมดเลยครับตั้งแต่แบบเดินทางมาตั้งแต่ EP แรกเลยเนาะ EP แรกๆเราก็จะมีความร้อนแรงเราร้อนรุนแรงกันมาเรื่อยๆแต่ว่า EP นี้
ร้อนแรงไงอ่ะพี่
<laughs> ก็คือไม่ได้ออกจากห้องหมอวันดีเลยอะค่ะนะคะก็พอมา EP นี้ก็จะความร้อนแรงเราก็อาจจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นความอบอุ่นความสุขครับ
คุณหมอวันนี้
ก็เช่นเดียวกันครับผมว่า EP 12ครับเป็น EP ที่โรแมนติกที่สุดมากๆเลยแล้วก็ จะได้เห็นบทสรุปของทุกตัวละครเลยก็จะเป็น happy ending ของแต่ละคนซึ่งผมว่ามันน่ารักมากแล้วก็คิดว่าทุกคนอาจจะได้เสียน้ำตากับ EP นี้แต่ว่าน่าจะเป็นน้ำตาแบบแห่งความสุข
ความสุข
มากกว่า
ไม่เหลือความร้อนแรงเลยเหรอคะ
เอ้ย
อยากเห็นไหมครับพี่
แกจะเอาอีกแล้วเหรอคะ
ตรงนี้เลย
ตอนนี้เลย งั้นตอนนี้เลย
เชิญบ้างค่ะ
เชอ
ครับเชอก็จริงๆเชอรู้สึกขอบคุณแฟนๆมากเพราะว่าทุกๆแบบ EP ก็จะเข้าไปส่องแท็กกันอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกคนเลยแบบตั้งใจมากทั้งมัมหมีพี่สาวพ่อพี่ชายคุณน้าคุณอาทุกคนเลย
เยอะมากเลยนะแต่ครอบครัวเลยอ่ะ
ใช่ครอบครัวเลยป้าด้วย แต่ว่าใครป้าแกฉันเป็นแม่แกจ้ะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ครับเพราะว่าจริงๆผมก็รู้สึกว่าทุกคนอะขอบคุณมากๆเลย
พี่โตขอบคุณ
นี่ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันฮะขอบคุณแฟนคลับทุกคนตั้งแต่ EP 1 แล้วก็เราเดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วยังไงก็แล้วมันก็พิเศษที่ได้ดูกันพร้อมกันกับแฟนคลับทุกคนได้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ support พวกเราครับ
น้องพลอยค่ะมายังไงมาฝั่งนี้แล้ว
ค่ะ ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะคะ ทุก EP เลยที่ให้กำลังใจนักแสดงทุกๆ คนแล้วก็ทุกๆทุกๆทีมด้วย ซึ่งทุกคนได้กำลังใจจากแฟนๆทุกทั่วสารทิศเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ดีใจที่วันเสาร์ของพวกเราเป็นวันดีๆของทุกคนนะคะ
พูดได้คมครับ
ดีมากดีมาก
ฝั่งนู้นบ้างครับคุณหมอ
เขาจบไว้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
เรา
เอาปิด
ก็ตื่นเต้นนะดีใจที่วันนี้จะได้ดู Final EP ด้วยกันครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support กัน ครับ
จริงเหรอ
เหลือแล้วเด็ก
ผมนุ่มลึกไง
ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่
ผิด character อันเนี้ย
ทุกคนดีใจมากๆที่วันนี้แบบทุกคนมาดูหนังด้วยกัน เพราะว่าตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วที่แบบเหมือนได้ดูหนังเอ้ยได้ดูซีรีส์กับแฟนคลับผ่านทวิตอะไรอย่างงี้ครับ ก็รู้สึกว่ามีความเหมือนอยู่ด้วยกันมาตลอด แล้วพอได้มาดูวันนี้อะแล้วทุกคนมานั่งอยู่ด้วย ก็เป็นความรู้สึกที่ fulfill มาก มีความรู้สึกมาก แล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้ก็จะเป็นวันดีๆของทั้งทุกคนแล้วก็ของพวกเราด้วยใช่
อย่างกิจกรรมกับแฟนคลับวันนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างไหม
เราจะมีมินิโชว์ให้แฟนคลับครับ แล้วก็
ลองเล่นเต้นรำ
อะไรทำนองนั้นอะไรทำนองนั้น ก็จะมีแบบไปแบบใกล้ๆใกล้ชิดแฟนคลับ กระทบเรียกว่ากระทบไหล่ได้ไหมกระทบไหล่ศัพท์เก่าไปปะ
นิดนึงพี่
ได้แตะมือแล้วกันได้แท็กมือได้แท็กมือกับแฟนคลับในวันนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมี benefit เล็ก ๆ น้อยๆให้กับทุกๆคนที่ได้มาในวันนี้ด้วยครับ
แล้วก็ได้ดูพร้อมกันด้วยครับ
ครับผม
เออ
ทุกคนจะมีโชว์พิเศษหมดเลยไหมฮะทุกคนเลย
มีไหมฮะ
มีไหมคะ
น้องพลอยมีไหมฮะ
น้องพลอยมีไหมคะ
หนูไม่มีค่ะ ให้พี่อินพี่เกด
ก็จะมีโชว์ร้องเพลงเป็นบางคนครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีนั่งช่วง talk ช่วง talk ก็จะมีทุกคนเลย แล้วก็มีทีมงานกับผู้กำกับด้วยครับ
ใช่ครับ
จะมีคนร้องไห้ไหมคะ
ผมแน่เลยอ่ะ
ว้า
โอ้ย
ไม่ผม strong
งั้นรอดูเลยนะ
ฉันอย่าปลุกฉัน
อยากเห็นน้ำตาพี่อิน
อยากเห็นเหมือนกันนะอยากเห็นนะอยากเห็น
อยากเห็น
ร้องไห้
อยากเห็น
คนอย่างอินเนี่ยนะ
เออ ก็ต้องแล้วล่ะสักหน่อยแล้วล่ะวันเนี้ย
สรุปเป็นพี่เกต
นี่ใครจะนำก่อนเวลาน้ำตาเนี่ย
เขา
น่าจะเป็น
ผู้ชาย sensitive
ใช่ครับ
เขา sensitive กว่าเรา
กว่าเรา
เขา strong มาก ผมเป็นคนอ่อนแอแม้ว่าข้างนอกจะดูบึกบึนก็ตามครับ
ใครบอกว่าข้างนอกดูบึกบึนนะพี่
เอ้ยก็เดี๋ยวนี้เรากล้ามใหญ่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับ
อย่าพูดอย่างนี้ได้ไหมมันสัมภาษณ์อยู่
อ๋อ ก็พูดได้แหละเพราะเขาเห็นกันทั่ว
ได้ไหม
ทั่วไปหมดแล้ว
แล้วเดี๋ยวพี่หนุ่มก็จะเข้าเรื่องนี้เลย
ทุกคนยังสงสัยอยู่นะว่าจะเป็นอินเกรทเกรทอินอยู่เนี่ย
โอเคครับ หลังจากที่ผมนะครับโดนเรียกเข้าห้อง เกรทอินเท่านั้นนะครับทุกคน
ครับ
เท่านั้นนะครับ
โอ้ถือว่าเป็นบุญมากๆเลยนะของผมมากๆเลยที่ผมได้ยินคำนี้ออกจากปากน้องอิน ขอบคุณมากๆอะไรก็ตามที่ทำให้น้องอินพูดคำนี้ออกมาพี่ขอบคุณมากๆเลยครับ
พี่ขอบคุณไปชั้น37เลยครับ
พี่วายเขาอีกแล้ว
เออเอาว่าอิน
พี่ว่าพี่
จริงเหรอพี่เล่าอย่างนี้ครับ
ทำไมคะทำไมเรายอมแต่โดยดีคะ
เออจริงๆผมไม่ได้ยอมโดยดีนะฮะ จริงๆมันผ่านการพูดคุย
กันมา
ตั้ง 12 EP นะครับ
12 EP
ไม่ก็เป็นเกรทอินกันไปเรื่อยๆไง
แต่จริงๆนะสำหรับผมไม่ว่าจะเป็นเกรทอินหรืออินเกรทขอแค่มีน้องอินอยู่ก็พอแล้วครับ
พูดทำไม
ตายแล้ว
พูดทำไม
ฟินฟินฟิน
ไม่ไหวแล้วเว้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ด้วยกันก่อน
อยู่ด้วย
พี่ตัวยังไงคะเห็นคู่เขาและคู่เรายังไงคะ
พวกเราก็ไม่ได้มีอะไรมากเราก็รักกันทุกวันอยู่แล้ว
โทษนะ นี่มันขิงใส่กันหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็มาดิครับ
คู่คุณมี2คนใช่ไหมครับ คู่ผมมี3คน
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เราเล่นเราเล่นครับเราเล่น
พี่พลอยมองตาเขียวแล้วนะ
พี่เหรอ
ทำไมพูดหน่อยไหมพูดหน่อยไหม
ไม่มีจ้า
มีอะไรพูดหรือเปล่า
ครับ
ป้าเขาแล้วป้าเขาว่าไงบ้าง
หมายถึงเรื่องอะไรล่ะครับ
ไม่ได้ฟังเลยเมื่อกี้ปล่อยเบอร์
ผมนี่ดีใจสุดๆครับที่เห็นเขาคู่กันอย่างเป็นทางการแล้วเพราะเราก็ไฟให้เขามาตลอด 12 EP ใช่
เวอร์ไปเวอร์ไปๆครับผม
จริง
เราเป็นที่ปรึกษาของวันดีนะ
ใช่ครับ
อยากได้ชุดบ้างอ่ะ
ฮะ
ชุดอ่ะ
ดู EP 12เนี่ย
เอ้ย
เ
เออ spoil แล้วหนึ่ง
spoil เลย
การแต่ระยะเวลาในการทำงานมันนะ10 บาท 12 EP ความผูกพันกับตัวละครเป็นไงบ้าง ตอนนี้วันนี้เขาจะต้องกลับสู่โลกของนวนิยายจริง ๆ แล้วอะไรเงี้ย ตั้งแต่เราทำงานกับอยู่กับเขามาอะไรเงี้ย
ก็ใจหายเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากว่าเราจะดำเนินมาถึง 12 EP กว่าเราจะถ่ายทำจบเราอยู่กับเขามาแบบ ผมว่าน่าจะมีเกือบปีหนึ่งได้อะไรเงี้ยครับ ก็สำหรับตัวผมถ้ายอยักษ์ แต่สำหรับผมรู้สึกดีนะครับที่ยอยักษ์ได้ไปอยู่ในใจของหลาย ๆ คน แล้วก็ที่สำคัญเลยน้องไม่ได้กลับไปในแค่นวนิยาย เราสามารถดูน้องย้อนหลังได้ แล้วก็ยังสามารถ
โอ้โห
ยังสามารถติดตามน้องเกรซพลที่เล่นรับบทเป็นยอยักษ์ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะพยายามถ่ายคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับน้องยอยักษ์ให้ทุกคนได้เสพแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับผม
คุณหมอวันดีบ้างครับคุณหมอวันดีเป็นไง
ก็เหมือนกันนะครับผมคิดว่าซีรีส์จบแต่ว่าก็อยากจะให้คนดูจดจำพวกเราไว้ในความทรงจำเนาะแล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกนะ
ทำไม
ว่าคิวจะตรงกันนิดนึงเนาะ
ครับ
น้องฟุกล่ะ
ครับก็ผูกพันแหละกับตัวละครเชอร์แล้วก็จริงๆฟุกต้องขอบคุณแบบเชอร์มากที่ทำให้หลายคนอ่ะมารู้จักไอ้ฟุกในบทบาทเชอร์เนาะแล้วก็อุ้ยพูดไม่ออกเลยอะ
ดีแล้วนี่
ก็ทั้งคนที่แบบติดตามมานานแล้ว แล้วก็คนที่เพิ่งมาติดตามด้วยก็แบบขอบคุณทั้งมาหมีหน้าใหม่หน้าเก่าเลยครับ ก็อย่าลืมติดตามฟุกในบทบาทต่อๆไปด้วยนะครับ
พี่เต๋อ
จริงก็จริงใจหายนะ ผมว่าอยู่กับตัวละครโอเยแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนมันแบกอะไรไว้เยอะๆ แล้วก็เราก็เรียนรู้กับตัวละครไปด้วยในชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งผมว่าเฮ้ยรู้สึกขอบคุณตัวโอเยมากๆ แล้วก็ขอบคุณตัวละครทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณผู้กำกับด้วย แล้วก็ที่ทำให้ได้มาเจอตัวละครโอเยแล้วก็เจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับ รู้สึกใจหายจริงๆก็ฝากติดตามตัวละครโอเยในต่อไปด้วยนะครับ ดูย้อนหลังได้ครับ แล้วก็ฝากผลงานของผมด้วยครับทุกๆคนด้วยครับขอบคุณครับ พูดไม่ออกกันเนี่ย
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะที่ต้อนรับแต้มรักเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าแต้มรักจะเป็นบทบาทที่ไม่เหมือนในนวนิยายนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังรักและเอ็นดูแต้มรักค่ะ แล้วก็เอ็นดูทุก ๆ ตัวละครเลยค่ะ ก็หวังว่าพวกเราจะยังเป็นวันดีๆของทุกคนในเรื่องต่อๆไปด้วยขอบคุณค่ะ
น่ารัก
ที่สำคัญต้องขอบคุณน้องพลอยพัฒน์ด้วยนะครับ ที่เป็นช่างถ่ายภาพเบื้องหลังให้กับกองวันดีวิทยาของเราด้วย
คนทำคอนเทนต์คือเขาเลย
ใช่
ใช่
เก่งมากคนนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกองนี้น่ารักมากค่ะ ทุกคนแล้วก็ทุกคนทั้งทุกทีมอบอุ่นมากๆค่ะ เป็น family มากๆ
หมอเต๋อว่าค่ะสารตั้งต้นที่ทำให้วันนี้จะต้องตามหาความรัก
จริงครับพี่
ก็ขอบคุณบทหมอเต๋อมากครับที่เลือกให้มาเล่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เจอหน้าแล้วไม่หยุ่มกันนะ เพราะว่า
ไม่มันนะคนเข้าใจไงคนเขาเข้าใจ
ใครว่าจะไปอยู่มันหล่อขนาดนี้
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนนักแสดงทุกคนครับที่แบบเวลาถ่ายงานด้วยกันมันทำให้ทุกวันที่เรามาอยู่ด้วยกันเป็นวันดีๆครับผม
เท่อีกแล้ว เข้ามาเท่
เขาพูดหน่อยเขา
เออ
ครับ
คุณเขาคิดว่าเธอเป็นนักชำนาญการเรื่องเพศไปเลยนะตอนนี้
ก็ใช่
เฮ้ย
ตัวจริงเขาก็เป็นตัวจริงเขาก็เป็น
ตัวละครที่ทำให้คุณเชื่อไปแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวก่อนนะขอขอบคุณตัวละครก่อน ก็ขอบคุณตัวละครนะครับที่ ได้ขอบคุณที่ได้รับบทนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ชอบตัวละครนี้มาก เพราะเป็น ตัวละครที่ผมไม่ทันตั้งตัวเลยว่าคนจะชอบขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
เป็นครั้งแรกของอินสารินด้วยที่ร้องเพลงประกอบซีรีส์
ไม่ใช่ครับพี่
ยังไง
คุณหมี
คุณหมีออเหรอ
คุณหมีก็เรา พี่หนุ่ม
สำหรับที่ย้ายบ้านมาอยู่ GMMTV
ครั้งแรกของ GMMTV
ครับครับผม
โอเค
เป็นยังไงบ้างพอได้ย้ายบ้านมาแล้วเฮ้ยเราก็ได้เป็นนักร้องด้วยเลย
ก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าด้วยพลังเสียงที่สูงอยู่แล้วนี่
ครับ เฮ้ยเรามี skill ในทุกด้านอยู่แล้ว
ก็ตื่นเต้นแต่ว่าผมต้องให้เครดิต
ครับ
ทีมแต่งเพลงมาก ๆ เพราะว่าเขาแต่งเพลงจากเรื่องด้วย แล้วก็แบบมีการนัดคุยกัน เพื่อที่จะแบบให้มันเข้ากับสไตล์ผมที่สุด แล้วก็เคยขอบคุณไปแล้ว ขอบคุณน้องเจมีไนน์เจมีไนน์มีส่วนช่วยในการแต่งเพลงเยอะมาก ผมมาร้องผมรู้เนื้อเพลงครั้งแรกก็เพราะว่าเขามาร้องให้ผมฟังด้วยนะ ใช่ คือเขาเดินมาหาผมแล้วเขาบอกว่าพี่อยากฟังอะไรเปล่า แล้วเขาก็ลอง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 เพลงวันที่ดีแล้วเขาบอกว่าเพลงเนี้ยผมแต่งตอนแรกผมก็ใช่หรออะไรเงี้ย สุดท้ายจริงด้วยคือเขาช่วยแต่งเพลงนี้ด้วยจริงๆ
แต่ที่ได้ยินกันไม่ได้เสียงน้องเจมีไนน์ใช่ไหมเป็นเสียง
เสียงผมครับเสียงสาลินครับ
อ๋อโอเค โอเคครับ
ผม
เป็นไงบ้างอินกับเพลงนี้มีความยากมากน้อยขนาดไหน
ก็จริงๆจริง ๆ เพลงนี้มันจะมีความยากนิดหน่อยตรงที่ว่าfeeling อะครับ มันต้องเป็น feeling ของความอบอุ่น คือไม่ใช่แค่ว่าสดใสธรรมดา แต่ว่าโจทย์ตอนร้องเพลงวันที่ดีเนี่ย คืออยากจะให้สามารถสื่อถึงความอบอุ่นของเรื่องวันดีวิทยาไปได้ แล้วก็ด้วย mood ของโทนเสียงเนี่ยเราอยากจะให้ออกมาแล้วมีความโตขึ้นมาหน่อย คือมีความสุขุมนุ่มลึกมากขึ้นอย่างเงี้ยก็เวลาก่อนร้องเพลงก็คล้ายๆกับการเล่นซีรีส์เลยคือ ก็แอบต้องจูนเข้าไปถึงตัวละครนิดนึงก่อนที่จะเล่นร้องเพลงนี้ครับผม
แต่ก่อนหน้านี้คือก็มีเพลงของพี่เกรซ
ถูก
ครับ
พี่เกรซเป็นไงเป็นไงฮะ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แต่งมาจากความสัมพันธ์ของยอยักษ์แล้วก็หมอวันดีด้วยเพลง Friend with Benefit เป็นเพลง theme song ของเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยจะบอกเล่าความสัมพันธ์ในช่วงแรก แล้วก็ภาพรวมทั้งหมดของซีรีส์ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าใครได้ฟังแล้วก็จะอาจจะได้ยินเนื้อเพลงบางท่อนที่มันจะค่อนข้างมีความกระเส่า แล้วก็จะมีความ
กระเส่า
กระเส่า มีความ
กระสับกระส่ายเหรอ
ก็แบบรู้สึกว่าอุ๊ยใจแบบเต้นๆอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นค่ะ แล้วก็จะมี <laughs> เนื้อเพลงที่ค่อนข้างจะสื่อถึงตัว character ของยอยักษ์ด้วยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าสนุกดีที่ได้ร้องเพลงนี้ เพราะว่ากว่าจะอัดเสร็จก็มีอยู่บางท่อนเหมือนกันครับ ที่เขาบอกว่าต้องมีความรู้สึกแบบนี้นะ ต้องดุดันแบบนี้นะ แล้วเราก็ร้องไม่ผ่านสักทีเขาบอกแล้วเขาก็เลยแบบบีฟด้วยคำพูดที่ค่อนข้างจะ
กระเส่า
กระเส่า <laughs> ก็ค่อนข้างจะมวนท้องนิดนึงอะไรเงี้ยในการก่อนร้อง แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
แต่กระแสคู่เราก็คือระดับอินเตอร์เหมือนกัน
ใช่ครับ
จะไป fan meet อิตาลีกันต้องของคุณ
ใช่ครับ เรามี fan meet ที่ประกาศแล้วถูกไหมฮะ
ประกาศแล้ว 10 11 มกราปีหน้า
ที่โรมครับผม
ครับ
เป็นไงกับการเตรียมตัวจะไปฝั่งยุโรปเลยนะแปลก
ผมมาคุยกันแล้วผมงงมากว่าที่แรกผมก็คิดว่าต้องเป็นที่ไทยหรือว่าเอเชียแหละ
ครับ ครับ
ไปนู่นเลยที่แรกก็ไปโรมเลยครับ
อืม
ก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่า nature น่าจะแบบว่าด้วย culture ที่มันต่างกันมากก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันเนาะ
อือฮึอยากไปเจอแฟนคลับที่นู่นเหมือนกันครับ แต่จริง ๆ แล้วก็จะมีอยากให้ทุกคนติดตามด้วย เพราะว่าก่อนหน้านั้นอาจจะมี fan meet ที่อื่นอีกก็ได้
ก่อนหน้า
ก่อนหน้าโรมอาจจะมีอีก
พี่ก็ spoil แล้วไงแบบเนี้ย
ก็แค่พูดให้เขาแบบฟังนิดนึง
ครับ
นิดนึงนะครับ อาจจะแถวแถวๆนี้ แต่อาจน่าจะไม่ใช่เมืองไทย แต่เดี๋ยวก็แปลกใจเนาะทำไมถึง
เอเชีย
ไม่เปิดที่เมืองไทยกันก่อน
ก็มีวันนี้แล้วไง
มีวันนี้ครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
โอเคสุดท้ายแล้วค่ะอ่ะฝากขอบคุณแฟนๆที่ติดตามวันดีวิทยาตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายวันนี้
ครับก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆ ทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราทุกคนนะครับ นักแสดงจากเรื่องวันดีวิทยาวันดีกู๊ดเดย์ก็ 12 EP แล้ว วันนี้ดำเนินมาถึง Final EP ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับหวังว่าตัวละครของพวกเราทุกคนจะไปอยู่ในใจของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆมัมหมีคุณป้านะอาทุกๆท่านนะครับ
เก่งมากลูก
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราต่อไปด้วยนะครับ
เย้
เย้ขอบ
ฝากด้วยครับ
ครับ